สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับเทpg กันนะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาจัดให้กันไปเลยจ้ะวันนี้ก็มาอยู่กับ การเดินทางสู่ความมั่งคั่งครับมาดูครับวันนี้เราจะสู่ความมั่งคั่งกันได้ไหมนะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาจัดให้กันไปเลยจ้ะวันนี้ทุนแล้วน้อยๆครับทุนอันน้อยหนึ่งของเราเนาะครับเนาะมาจัดกันไปเลยจ้ะขอขยับเบ็ดกันก่อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ300กลับไปครับลองเชงไปที่เบ็ด6กันก่อนแล้วกันนะครับผมมาขอปรับ เทอร์โบไหมไม่เอาดีกว่าครับมา auto ดีกว่าครับเทอร์โบไม่ต้องครับเราชอบความเฉยๆเรื่อยๆเนาะดอกแรกเงียบจอยมาดอกที่สองจ้าดอกที่สองก็เงียบจอยเหมือนเดิมกันเลยจ้ะพ่อแม่น้องโอ้ยดอกสามก็เงียบจอยเงียบจอย เงียบไปเลยจ้ะโอ้โหบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยเนาะครับเนาะโอ้โห โอ้โห มันเจ็บใจแห้ง ย้อนที่แทงข้างหลัง โอ้โห มันไปใส่เมื่อไรพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมันไปใส่มือ10 ดอกบ่แตกจักดอกครับผมโอ้โห บ่ไหวบ่ไหวครับผมมาขอ 4.5 ก็พอละมา ปรับเทอร์โบครับเพื่อความไวครับความชัวร์ของเราจ้าเพื่อปรับความไวความชัวร์ของเรา 4.5 จัดมาครับพอได้ต่อชะตาชีวิตเมื่อกี้ครับซัดเราไป10 ดอกเงียบจ่อยกันเลยนะครับเนาะพอลดเบ็ดก็ได้เรื่องกันเลยจ้าโอ้โหได้ดอกเดียวเงียบจ่อยมาดิยังไงฟรีเกมมาสเม มาสเมงามงามสเมมาสเมมาสเมเอเอเอ อะไร 4.5 ครับพอได้ต่อชะตาชีวิตไปหน่อยหนึ่ง โอ้โหมาจะไหวแบบนี้ก็ของเราเลยดิพ่อแม่พี่น้องรางวัลก้อนโตจัดมาเท่าไหร่ครับ114ครับ อ่ะบ่ธรรมดาแล้วกันเนาะครับเนาะโอ้ยแต่ว่ามันก็นานๆที่รับได้ยำเล่าเนาะครับเนาะเราก็ยำมันอีกเหมือนเดิมจ้ามาจ้ามันต้องยำแบบติดๆกันแบบนี้ละเนาะครับเนาะจัดมาจับ63จ้า อาจารย์มันมาแบบนี้เราก็ต้องขึ้นเบ็ดสู่มันจักหน่อยนะครับเนาะไปที่เบ็ดเก่าก็พอละกันเนาะ มาจะว่าอะไรก็ไปก็เลยจับปรับเทอร์โบมันได้เรื่องอีหรีจะอย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยองครับปรับเบ็ดสูงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับผมปรับเบ็ดสูงมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยมาได้ฟรีเกมมาได้เบ็ดเก่าเบ็ดเก่าเบ็ดเก่าทุนน้อยๆทุนน้อยๆขอหน่อยขอหน่อยโอ้โหบ่ได้ครับผมเสียดายจังเลยไปจ้ะ ยิ่งแต่เงียบใจเลยแบบนี้มาได้หมีหมีหมูหมู มาจากรางวัลก็โต6 7 8 9 10 11 12 13ครับโอเคมา13ครับอ่ะ ได้มา600แล้วครับผมมากำไรนิดๆแล้วตอนนี้จานมาโอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โห โอ้โห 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 เงียบจังเลยวะเอาไงดีวะ โอ้โหคิดหนักเลยทุกคนเนาะ ยิ่งไปหน้ายิ่งแต่เงียบครับผมตอนนี้ ยิ่งไปหน้ายิ่งแต่เงียบก็มาดิ ขอเถอะ ขอเถอะบั้งนี้ ขอเถอะ 132 ครับ บ่ธรรมดาแล้วเราจังหวะนี้ครับผมมา โอ้โห มันต้องเป็นของเราจักทีเถิดเนาะ 647 ครับผมมา ขอขึ้นเบ็ดต่อกันจักหน่อยละกันนะจ๊ะ ไปที่ 12 ครับมา ต่อกันไปเลยจ้า ต่อกันไปเลยจ้า มาทั่วแม่ เบ็ด 12 เข้าฟรีเกมทั่ว เข้าฟรีเกมทั่วแม่ เข้าฟรีเกมทั่วแม่ ดอกเดียวบ่ให้ครับผม ได้มา 3.12 หมุนซ้ำไปจ้า หมุนซ้ำไปเลยเนาะ มาทั่วแม่ วายแบบนี้ก็ของเฮาเลยจ้า รางวัลก้อนโตมาครับผม 7 8 9 10 11 2 3 4 มา บวกจ้า ไปจ้า ไปจ้า มาพอได้ยกได้เล็มกันแล้วจ้า เราก็ต้องสู้กันยาวๆครับผม แม้แต่กว่าจะแตกแต่ละดอกนี่ทุกคนเอ้ย โอ้โห ปากแฉะปากแห้ง โอ้ย ตะเรือตะเรือไปเลยจ้า เสียดายแง่กันเลยเนาะ เสียดายแง่ๆกันเลยจ้า คอนมาแบบนี้ก็ของเฮาแล้วจ้า มาจ้า มาจ้า 81 พอได้เงียม พอได้เล็ม โอ้โห มันฉากไปฉากมาโดนจนได้เลยทุกคนเอ้ย มันฉากไปฉากมาโดนเบรก ฉากไปฉากมาโดนจนได้ครับผมมา เอาเรื่อง เอาเรื่องมา ขอปิดท้ายแบบฟรีเกมงามๆจะได้ไหมมา ถ้าแตกเยอะๆเราจะปิดเกมไปที่ฟรีเกมเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ มา จัดให้กันไปเลย ขอหน่อย ขอหน่อยเถอะ มา ขอหน่อย โอ้โห วายไม่มีเลยทุกคนเลย โอ้โห มาจะมีวาย มีวาย บวก 2 แล้ว มาต่อยาวๆกันเลยละกันนะจ้า อีกสี่ดอก สี่ดอกกันไปเลยจ้า สี่ดอกกันไปแล้ว แบบนี้ก็เงียบจ้อยเหมือนเดิมกันเลยจ้า โอ้โห วายมาแบบนี้ก็จัดไปจ้า บวก 2 บวก 2 บวกไปสองครั้งจ้า มา บวกมา บวกมา ขอวายจักดอกแน่รา ดอกนี้ก็แตกไปก่อนเลย 77 เนาะ มา ขอวายจักดอกแน่รา วายมาแบบนี้สามดอกก็จัดมาบวกอีกสองครั้งจ้า มาดิ วายมาอีกสอง มาแล้วจ้า มันมาแล้ว มาแล้วแก้วตา บวกมาอีกสองครั้งจ้า มา มันจะได้ตัวทองหมดไหม มาดูกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูกัน มาดูกัน ดอกนี้เต็มคาราเบลอีกแล้วจ้า ไปแล้วจ้า 13 14 15 17 8 9 โอ้โห 20 ครับผม จัดมาจ้า บ่ธรรมดา จัดไปจ้า ขอแน่ ขอแน่ โอ้โห มีวายแบบนี้ ขอวายเน้นๆแน่ราเอ้ย วายมาแบบนี้ มา วายมาแบบนี้ยังไง ของเราบ่รา ของเราแล้วจ้า แบบนี้รางวัลก้อนโตจัดไปจ้า เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ โอ้โห 200 ครับ พอได้เล็มกันอยู่จ้า มา ท้ายพายุจริงๆ เราวันนี้มันท้ายพายุมาอีกสองดอกครับ ได้ลุ้น มาจ้า หมูเต็มปอกเต็มเปลือกกันเลยจ้า หมูเต็มปอกเต็มเปลือกครับ รางวัลก้อนโตรัวๆกันไปเลยเนาะ มาดูกัน มาดูกัน โอ้โห 297 จ้า บ่ธรรมดา มาดูที่ดอกสุดท้ายครับ เป็นยังไง ขอวายมาเพิ่มอีกจักดอกแน่ละ วายมาแบบนี้ อ้าว ได้ลุ้นต่อกันยาวๆครับ สองครั้ง มาเป็นจังไดครับมาโบกต่อไปครับมาดูกันเนาะ มาดูกันจะมีต่อไหมมีต่อไหมโอ้โหวายเต็มปอกเต็มเปลือกแบบนี้ว่ายังไงจ๊ะโอ้โหรางวัลก้อนโตดอกง่ายๆไปเลยเนาะครับเนาะ มาจ้ะมันเป็นจังไดมาจ้ะมาจ้ะรางวัลก้อนโตไปแล้วจะ200แล้วจะ243เนาะครับเนาะมา บวกต่อไปขอไว้จาก3ดอกแน่ราเอ้ยเอ้ยมาจ้ะแบบนี้ก็ของเฮาเลยดีครับผมมาจ้ะ A กับ K เต็มหน้ากระดานครับ ได้มา70ครับมาดูรางวัลรวมกันจากการหมุนฟรีสปิน14ครั้งของเราครับ1,157ครับพอได้โยกได้เหลี่ยมกันอยู่เนาะ จัดไปจัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของเฮามันโหดๆกันครับผมมา ขอต่อยจัก2-3ดอกในราเนาะ เงียบจ้อยละจ้าน่าจะพอแค่2,000ในละจ้าสู้บ่ไหวสู้บ่ไหวครับผมมันแตกยากยากเนาะครับเนาะ โอเคครับใครที่อยากตามอยากแตกเหมือนผมก็ใต้คลิปได้เลยนะผมเนาะวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปที่กำไรนิดๆหน่อยๆครับ1,000 กว่านะครับเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ